สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผมวันนี้ก็มา พบปะพูดคุยกัน <coughs> เช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทั่ว ประเทศทั่วโลกทั่วสารทิศนะครับ โดยเฉพาะ FC หลายๆท่านนะฮะที่เข้ามาชมคลิป นะครับ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็น FC ของ น้องต้นข้าวนะครับ ก็ <coughs> หลายๆคลิปนะที่ผมเอ่ยชื่อรายการนะต้องขออภัย FC ด้วยบางท่านนะครับ ผมอาจจะเอ่ยชื่อผิดพลาด แต่ว่าผมไปจำ ชื่อรายการ อันเก่านะครับ ก็คือ ชื่อเดิมเนาะศึกวันดวลเพลงชิงทุนอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันเป็นชื่อสั้นๆนะครับ ชื่อรายการ วันดวลเพลง นะครับ ดวลเพลงชิงทุนประมาณนี้เนาะทุกคนก็อ่ะโอเค ก็อย่าไปซีเรียสกับมันเลยนะครับ ผมก็ มี FC นะครับเข้ามาติดตามผมนะครับ เยอะแยะมากมายเนาะทะลุหมื่นกว่าแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ต่างๆ นานานะครับผมพอ ช่อง YouTube เนี่ยเวลาคนติดตามเยอะนะครับ คนรับชมคลิปเยอะนะลงคลิปนึงคนดูเป็นหมื่นๆเนี่ยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ช่องผมนี่คนก็จะดูเยอะขึ้นนะครับ ตามคนติดตามเลยเนาะผู้ติดตามนะครับหลักหมื่นหมื่นกว่านี่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบถ้ามีชื่อเสียงอะไร หรือว่าใครก็แล้วแต่เนาะ อาจจะมองว่าน้อยนะครับมีผู้ติดตามน้อยนะฮะแต่สำหรับผมก็ว่าเยอะนั่นแหละนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนาะมี FC เข้ามา พูดคุยคอมเมนต์พูดคุยนะครับ หลังจากที่ผมได้ลง คลิปนะครับ <coughs> กับพี่ศักดิ์เนาะ ก็คืออดีตพิธีกรพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม พี่ศักดิ์ก็ผมก็จะไปนั่งคุยกันแบบกันเองสบายๆนะทั้งสองคลิปเลยนะครับผมก็ คือพี่ศักดิ์กับผมเนี่ย เป็นคนที่สนิทกันนะสนิทสนมกันนะครับ ซึ่งเมื่ออดีตเมื่อสัก10 ปีที่แล้วนะ ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมงานกับพี่ศักดิ์นะครับ กับวงพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับ ซึ่งพี่ศักดิ์เนี่ยเป็นพิธีกรนะครับพี่ศักดิ์ก็จะเป็นพวกกันกับผู้จัดการพี่นางเนาะในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ได้แนะนำผม พี่ศักดิ์ก็เป็นศิลปินตลกอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นพิธีกรก็เลยรู้จักกัน แนะนำให้ผมไป ร่วมแสดงอยู่กับวงดนตรีนะครับเป็นคอนเสิร์ตของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับก็เลยรู้จักกันแล้วก็รู้จักมักคุ้นก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็พอดีเราสนิทสนมกันนะครับพอได้ไปนั่งคุยเรื่องเกี่ยวกับน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ตามที่ FC นะครับแฟนๆของน้องต้นข้าวนะครับได้เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็มาชื่นชมนะครับกับ เขาเรียกว่าอะไรชื่นชมใน บุคลิกภาพของ พี่ศักดิ์เนาะเวลาพี่ศักดิ์แกพูดนะครับแกก็จะ มีวิธีการนะครับเพราะว่าแกมีความสามารถในด้านการพูดพิธีกรนู่นนี่นั่นอะไรตั้งแต่ ยุคเมื่ออดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็พอดี ก็มี FC อีกหลายท่านเลยนะครับกราบขอบพระคุณ FC หลายๆท่านนะที่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำนะครับขอบคุณคำแนะนำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บอกว่าให้ผม ถ้ามีโอกาสนะให้ผมนะครับ ไปพูดหรือว่าไปคุยกับพี่แสนรักเมืองโคราชนะครับพี่แสนรักนี่ก็เป็นพิธีกร ลูกทุ่งนะครับซึ่ง ปัจจุบันก็ประจำอยู่ในรายการประกวดร้องเพลงนะครับ ชุมทางดาวทองเนาะแล้วก็มี ผลงานเยอะแยะมากมายนะเป็นอดีตพิธีกรวงดนตรีสายันสัญญานะครับพี่เป้านะครับซึ่งก็เป็นหนึ่ง ในบุคคลที่ สำคัญนะครับกับการ พูดเป็นพิธีกรกับวงดนตรีนะครับเมื่ออดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็พี่แสนรักเมืองโคราชเนี่ยแกก็จะ คือ วิธีการพูดจะต่างกันเท่ากับพี่ศักดิ์นะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ FC อยากให้ผมไปพูดไปคุยกับพี่สุบินนะครับที่เป็นอดีตพิธีกรพี่พุ่มพวงเช่นกันนะครับแต่ว่าคืออย่างนี้นะครับผมจะอธิบายให้ FC ได้ฟังเนาะคือ เข้าใจนะฮะหลายๆท่านนะที่อยากให้ผมไปนั่งไปพูดไปคุยแล้วกับพี่แสนรักอะแต่ความจริงแล้วมัน ถามว่า มันทำได้ไหมนะครับ ในทาง ทฤษฎีมันก็ทำได้นะแต่ในทางปฏิบัติมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะอธิบายให้เข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะครับว่าทำไมเพราะอะไรทำไมถึงไปสัมภาษณ์ไม่ได้หรือว่ายุ่งยากอะไรขนาดไหนนะครับประเด็นแรกเลยเนาะทุกคน ประเด็นแรกหนึ่ง พี่แสนรักไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ นะครับพี่แสนรักอยู่ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านของแกนั่นแหละนะครับนี่เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุ ที่พอ รับฟังได้เนาะ <coughs> บ้านแกอยู่ไกลนะครับผมอยู่สมุทรสาครนะครับซึ่งมันคนละจังหวัดนะครับสองสาเหตุที่สองนะครับสาเหตุที่บ้านอยู่ไกลนั้นก็ประเด็นสำคัญสาเหตุประเด็นที่สองคือ ผมไม่ได้สนิทกับพี่แสนรักหรือว่ากับพี่สุบิน เท่ากับพี่ศักดิ์นะครับซึ่งพี่ศักดิ์ผมสนิท นู่นนี่นั่นคุยกันเรื่อยนะครับก็คุยไลน์บ้างเคยทำงานร่วมกันแต่กับพี่แสนรักเนี่ยผมไม่เคยทำงานร่วมกับพี่แสนรักคือเห็นพี่แสนรักเนี่ยเคยเห็นกันเรื่อยๆนะครับเคยถ่ายรูปด้วยกันก็มีนะครับซึ่งจะเห็นตามงานที่เห็นกันเลยนะ งานสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับถ้าสมาคมตลกจัดงานนะครับผมก็ไปร่วมงานก็จะได้เจอพี่แสนรักเมืองโคราชนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าผมจะขอถ่ายรูปหรือไม่ขอถ่ายรูปก็เจอกันก็ยกมือไหว้แกปกตินะถ้าถามว่าเห็นหน้าค่าตากันก็อ๋อกันนั่นแหละใช้คำว่าอ๋อนะแต่ไม่ได้ใช้คำว่า อ้าวบอยงุนอ้าวบอยเพิ่งมาแล้วอะไรไม่ใช่นะครับมันคนละแบบกันนะเพราะว่าหนึ่ง พี่แสนรักเนี่ยเราก็ ไม่ได้ไป คุ้นเคยคลุกคลีกับพี่เขานะครับ สาเหตุ ที่สองนะที่ว่าหลายๆท่านอยากให้ผมไปสัมภาษณ์นะครับ คือถ้าไม่สนิทกันนะครับมันก็จะเป็นการยากเลยนะครับ อย่างที่สามนะครับ เรื่องของการ เชิญพี่เขามานั่งสัมภาษณ์มานั่งคุยนะครับ อันนี้ ผมว่าหลายๆช่อง YouTube ที่ มีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะครับเวลาจะเชิญแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยเนี่ยนะครับหนึ่ง ในวงเล็บหนึ่งนะ <laughs> ลำดับที่3วงเล็บหนึ่งก็คือคุณต้อง มีค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าขนมค่าข้าวภาษาพวกเราเรียกสบายๆนะแต่ถ้าภาษาเป็นทางการหน่อยเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าตัวนะครับจะมากจะน้อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งผม ไม่คือถามว่ามันทำได้ไหม มันไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นเพราะหนึ่ง อีกแกวงเล็บเยอะเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าผมช่องผมเป็นช่องผู้ติดตาม น้อยนิดนะครับสองในช่องนะวงเล็บ2ของช่องคือรายได้ผมไม่ได้มีรายได้ที่เป็นมหาศาลนะครับไม่ได้มีรายได้แบบ โอ้โห เป็นพันเหรียญอะไรเงี้ยนะครับก็ไปคิดเลขกันเอาเองนะ700-800เหรียญพันเหรียญอย่างเงี้ยนะต่อเดือนไม่ใช่นะครับ ของผมยังแค่หลักร้อยเหรียญนะครับ100เหรียญ200เหรียญอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคนนี้ไปสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์พี่เขาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีค่าเสียเวลา ของพี่ของแขกรับเชิญเนาะมานั่งพูดนั่งคุยนู่นนี่นั่นนะเป็นสินน้ำใจนะครับอย่างที่พี่ศักดิ์เนี่ยนะครับที่ผมพูดคุยไปคลิปก่อนๆนะครับพี่ศักดิ์เนี่ยผมก็มี ค่า น้ำค่าไฟนะครับค่าแบบเล็กๆน้อยๆตามกำลังของผมนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าช่องผมไม่ได้ช่อง ใหญ่นะฮะแล้วก็ไม่มีรายได้ที่สูงนะครับผมก็สามารถที่จะคุย สามารถพิศักดิ์ได้ก็เพราะว่าผมมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย นะครับผมก็ แบ่งกันไปนะครับ30-40 เหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็พอได้ค่า ข้าวค่า อาหาร นะครับค่ากับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรนั่นแหละเป็นธรรมดานะครับนั่นแหละคือแยกส่วนออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับมันก็มีประเด็นแค่ประมาณว่า พอหนึ่งเดิน อยู่ไกลกันสองไม่ได้สนิทสนมกันสาม ต้องมีค่า น้ำใจนะครับ อย่าลืมนะครับ การทำช่อง YouTube นะครับในเมื่อช่อง เราประสบความสำเร็จแล้วนั่นหมายความว่า ก็จะมองไปในเรื่องของ ค่าสินน้ำใจ อย่างที่บอกนะ ถ้าช่องที่แบบช่องใหญ่ช่องแบบคนติดตามเยอะอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะช่องเล็กอย่างผมก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับซึ่งผม ก็ไม่รู้ว่า คน ดูผมจะมากน้อยไปอีกนานขนาดไหนนะครับ FC จะเข้ามาตามผมแล้วจะดูผมไปทุกๆคลิปหรือไม่อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับสาเหตุหลักๆเลยเนาะที่ไม่สามารถที่ผมเข้าใจนะผมก็อยากคุยนะอันนี้พูดกันตามความจริงเลยนะผมก็อยากคุยกับพี่แสนรักเหมือนกันนะ แต่ถ้ามีโอกาส สักครั้งหนึ่ง นะครับซึ่ง FC ของน้องต้นข้าวก็ได้เห็นวันที่ พี่แสนรักประกาศน้องขึ้นบนเวทีงานครบรอบ 33 ปี พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานนะครับก็พอดีหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาเยอะเยอะมากนะฮะตามคลิปของผมที่ลงไปนะ ก็อยากเห็นอยากให้ไปสัมภาษณ์พี่แสนรักบ้างพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับน้องต้นข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะผมถามว่าผมอยากไปไหมผมอยากเจอแกไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพันเนี้ย บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเนาะ วันนี้สิ่ง ที่ผมจะพอที่จะทำได้ผมก็ จะต้องหาช่องทางนะครับ เพื่อ จะได้ไปเจอแกหรือว่าไปพูดคุยแกนะแต่ว่าช่วงเนี้ยนะมันเป็นช่วงที่ไม่รู้จะเจอกันเมื่อไหร่เจอกันช่วงไหนอะไรยังไงเนาะแล้วที่สำคัญเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับแล้วก็งานแสดงตลกผมก็ มันก็หยุดไปนะครับ มันไม่มีงานว่าจ้างเนาะก็ยังไงก็ ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับ FC ที่รับชมผมนะครับท่านใดอยากว่าจ้างผมไปทำการแสดงตามงานต่างๆของบ้าน FC เนาะไม่ว่าจะเป็นงาน กินเลี้ยงสังสรรค์งานวันเกิด Happy Birthday งานวัน กฐินพระป่างาน แต่งงานบวชนะครับงานวัดงานวาติดต่อทีมงานตลกของพวกผมได้เนาะถ้าอยากไปเจอกันสัมผัส ตัวจริงๆกันนะครับFC ของน้องต้นข้าวและ FC ของผมนะทั้งหมื่นกว่าคนนะหมื่นกว่าซับ นั่นแหละนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะอันนี้ก็มาพูดให้ FC อธิบายให้ FC เข้าใจนะครับ พี่แสนรักกับพี่สุบิน อีกหนึ่งท่านเนาะFC ก็ถามถึงนะแต่อันนี้ <laughs> ยิ่งผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักกันเลยครับรู้แต่ว่าไปที่งานวัดทับกระดานนั่นแหละเห็นแค่นั้นแหละนะครับผมก็ไม่ได้รู้จักกับแกเนาะ แกก็เป็นพิธีกรฝีมือดีนะครับแล้วก็มีพิธีกรอีกหลายๆท่านเลยเนาะที่ทำงานวงการเพลงลูกทุ่งนะครับในช่วงนี้ก็ตามกระแสนะครับตามความนิยมชมชอบนะครับของ กระแสของน้องต้นข้าวนะครับวันนี้ก็จะมาพูดมาคุยเรื่องหัวข้อของ พิธีกรอันดับหนึ่งนะครับที่เขาเล่ากันเขาว่ากันนะเพราะ พี่แสนรักเนี่ยแกมีผลงานนะที่ โดดเด่นนะครับในช่วงหนึ่งเนาะที่พี่หม่ำแกทำ เขาเรียกอะไร หม่ำออนสเตจอะไรเมื่อก่อนนะที่แบบเหมือนอารมณ์ทอล์กโชว์นะครับที่เอาพี่แสนรักมาประกาศเพราะว่าพี่หม่ำนะเขาชอบพี่เป้าไง พี่หม่ำชอบพี่เป้าสายันสัญญานะชอบเพลงพี่เป้านะครับก็เลยได้เชิญพี่แสนรักเมืองโคราชมา ร่วมรายการด้วยเนาะตอนนั้นนะถ้าใครจำได้นะครับก็คือผลงานแกก็เยอะแยะนะหลากหลายนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลืมกันนะครับกับพี่ศักดิ์นะธีรศักดิ์น้ำเพชรนะครับ พี่ศักดิ์ก็เป็นเพื่อนกันกับพี่แสนรักนะครับผม แล้วก็พี่สุบินก็เป็นพวกกันนั่นแหละเป็นเพื่อนกันนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ จะไว้ประมาณนี้เนาะ ผมก็จะอัดคลิปประมาณนี้ FC ชอบฟังผมพูดฟังผมคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องลูกทุ่งวงการ ลูกทุ่งต่างๆนานาตอนนี้ก็ หลายๆเรื่องหลายๆราวนะเรื่องที่เกี่ยวกับ วงการ นู่นนี่นั่นนะบางที มัน โหตอนนี้นะวงการ ผ้าเหลืองนะครับมันก็โหมัน ทำให้ทุกคนบางคนแบบมีความรู้สึกไม่ดีเลยนะก็มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง อื่นๆนะครับเรื่องที่ผมมานำมาพูดมาคุยเกี่ยวกับความบันเทิงประมาณนี้ดีกว่านะครับก็มีความสุขมากกว่านะครับ กว่าที่จะไปดูเรื่องอื่นบางคนเครียดเรื่องอื่นไงนะครับเครียดหลายๆเรื่องนะครับก็อยากมาฟังผมพูดมั่งนะครับขอบคุณโหยขอบคุณกระแส ความนิยมของ FC นะฮะขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ผม ได้ กำเนิด เกิดขึ้นกับช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่ ทำให้กระแสของ โซเชียลนะครับ ผ่านสายตากับบรรดา FC นะครับได้รับชมถึงจะเป็นคลิปที่ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ FC ก็ยังให้เกียรตินะครับก็ยังเข้ามาให้กำลังใจนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการ กดติดตามนะครับทุกๆการแชร์นะครับของ FC ที่ แชร์คลิปของผมออกไปทั่วนะทั่วสารทิศนะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะขอบคุณนะครับ FC ที่อยู่ตุรกี อยู่เยอรมันก็มีนะครับอันนี้หมายถึง FC ของน้องต้นข้าวนะไม่ได้เกี่ยวกับ FC ผมนะแต่พอเนี้ยคือจะ FC ใครก็แล้วแต่นะก็คือ เข้ามาฟังมาพูดมาคุยกันก็สบายๆเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะครับผมก็ตามช่องทางของผมเลยนะครับผมอ่ะโอเคโชคดีมีเงินใช้นะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม